เออที่ที่ผ่านๆมาก็เห็นแต่ในข่าว ผมเองก็เป็นพนักงานในโรงงานมีแต่หมกมุ่นทำงานอย่างเดียว ออกข่าวมาก็มีประชาชนฮือ กันมาชุมนุมเรียกร้องว่านิรโทษกรรมนี้เพื่อส่วนตัวหรือว่าเพื่อส่วนรวม เพราะจริงๆแล้วคนที่มีความรู้เขาก็ยังไม่รู้ชัดเจนว่าแต่ละหัวข้อการนิรโทษกรรมเนี่ย ยกเว้นใคร และคนที่ ผลผิดเนี่ย ข้อหาขนาดไหน คนที่อยู่ในคุกนิรโทษกรรมเนี่ยเขาจะเป็นยังไงเขาจะดีขึ้นหรือว่า จะดีขึ้นหรือว่าจะ ยกเลิกโทษทั้งหมด หรือว่าครึ่งหนึ่งตรงนี้เราเราก็ไม่ค่อยรู้ส่วนมากแล้วเราประชาชนที่ไปร่วมชุมนุมเรียกร้องเนี่ย ผมว่ามันจะเป็นปัญหา ยืดเยื้อ เพราะว่ามันมีมันมี ฝ่ายค้าน ที่ที่จ้องเล่น รัฐบาล ก็จะเอาตัวนี้มา มาเล่นรัฐบาลนะก็ก็อยากจะให้ทางรัฐบาลเนี่ยหรือว่าประชาชนเนี่ยมาศึกษา ว่าการการนิรโทษกรรมจริงๆแล้วเนี่ย ใครใคร ได้ผลประโยชน์ เป็นประชาประชาชนส่วนมาก หรือว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง คือคือส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ถามว่าดีไหมในในการนิรโทษกรรมเนี่ย มันถ้าถ้าทำผิดเนี่ยคนที่ทำผิดเขาก็ดีแล้วถ้าคนที่เขาไม่ทำผิดล่ะ ถ้าเขาถ้าเขาไปทำผิดล่ะจะคุ้มครองเขาไหมล่ะ อย่างคนจนไปปล้นธนาคารอย่างนี้ เขาจะนิรโทษกรรมให้ไหมถ้าถูกจับ แล้วคุ้มครองระยะเวลาช่วงไหนที่คุ้มครองแล้วว่านิรโทษกรรม หรือคลอดออกมาแล้วจากเดือนนี้ปีนี้ยกเลิกไม่มีโทษ ตรงนี้เราประชาชนที่ทำมาหาเช้ากินค่ำก็ยังไม่รู้รายละเอียด แล้วแล้วทำทำยังไงเราถึงจะรู้รายละเอียดว่านิรโทษกรรมเนี่ยเป็นประโยชน์หรือว่า อ่าเป็นส่วนมากถ้ารัฐบาลเนี่ย คือคือผู้ดูแลกฎหมายร่างอะไรต่างๆมาเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมองดูส่วนรวมมากกว่า อ่าที่ที่มีปัญหาเนี่ยผมว่าประชาชนส่วนหนึ่งอาจจะไม่เข้าใจ ก็อยากจะให้ทางรัฐบาลเองเนี่ย ให้ให้ให้ความกระจ่างกับประชาชน อาจจะเป็นผลดีก็ได้
ครับแล้วแล้ว ตอนเนี้ยในความคิดเห็น คำว่าพรบที่ที่ตอนเนี้ยเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
พรบเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย มันมันก็ยังยังยังตอบชัดเจนไม่ได้
ครับแล้วเอ่ออย่างคุณสมัยเองเนี่ยทราบเรื่องราวนี้มากน้อยขนาดไหน เกี่ยวกับพรบ
ปกติก็ดูข่าวนะดูดูข่าวการบ้านการเมืองก็ดูอยู่แต่ว่า ใน ลึกๆแล้วเนี่ยรายละเอียดไม่รู้เลย มันมีกี่ข้อดียังไงนิรโทษใคร
ครับ
หนักมากน้อยเพียงไรเราก็ยังไม่รู้ รู้แต่ว่ารัฐบาล ออกนิรโทษกรรมมา ให้ประชาชนกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ ไอ้กลุ่มก็ยังไม่ชัดเจนอีกกลุ่มไหนบ้างที่จะได้รับนิรโทษกรรม กลุ่มของตัวเองหรือเปล่า
ครับ
กลุ่มของประชาชนทั่วไปหรือเปล่าเนี่ย
แล้วในส่วนของความคิดเห็นน่ะถ้าเกิดคนทำผิด แล้วถูกตัดสินไปแล้วแล้วมาออก อ่านิรโทษกรรมนี่ในความเห็นคิดว่ายังไง
เออในในความเห็นของผมเนี่ย ตัดสิน ตัดสินไปแล้วเนี่ยได้รับโทษไปแล้วเนี่ย ถามว่าดีไหม คนทำผิดนั่นดี ใช่ไหมล่ะตัดสินตัดสินแล้วมันก็ยังไม่ยุติธรรมกับคนที่ ทำผิดเหมือนเดิมมันเนี่ย ไม่งั้นก็ มันก็ไม่มีคนเลียวสิ ยกโทษหมดเลยอย่างเงี้ย แล้วจะจับใครล่ะมันไม่จับไปแล้วก็นิรโทษกรรมนิรโทษกรรม ผมว่าบ้านเมืองน่าจะวุ่นวายกว่านี้ ถ้านิรโทษกรรมแบบ รวมเหมารวมอย่างเงี้ย ต้องมียกเว้นคือตัดสินไปแล้วก็คือตัดสินไป แล้วคนที่กำลังถูกจับใหม่ๆเนี่ย ก็ยังมึนงงอยู่เนี่ยแล้วประชาชนที่เขา ไม่มีรู้อีโนอีเน่เนี่ยเขายิ่งมึนกว่าผมอีกอ่ะ ก็ ล่าสุดก็จบปริญญาตรี บริหารจัดการ ก็น่าน่าจะ มีความรู้นิดนึงถ้าเราไปเปรียบเทียบกับคนที่ อ่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะปู่ย่าตายายเราเงี้ยที่ไปร่วมประชุมชุมนุมเงี้ย ขณะเราเองว่าเราก็ยังดูข่าวข่าวยังไม่รู้รายละเอียดแต่ละข้อเลย แล้วประชาชนพวกเรา ก็ไม่ไม่ไม่มั่นใจอ่ะไม่มั่นใจว่าแกนนำเนี่ยถ้าเดินทางที่ถูกก็ มันก็ดีแต่ถ้าเพื่อขับไล่อย่างเดียวนี้ก็ รัฐบาลก็อันตราย เพราะว่าประชาชนเนี่ย เอ่อนิรโทษกรรมเนี่ย รู้สึกว่าจะลุกฮือกันขึ้นเยอะไม่ว่าองค์กรนักศึกษาหรือว่า นักธุรกิจอะไรการเมืองทั่วไปนี่เพราะว่าเขาไม่เห็นด้วยกับตรงนี้ ที่ผ่านมาชุมนุมกันก็เป็นเรื่องปกติที่ความคิดไม่ตรงกันแต่ว่านิรโทษกรรมรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ ก็น่าเป็นห่วง
ครับในส่วนตัวฝากอะไรถึงรัฐบาลไหมครับ
ฝากถึงรัฐบาลก็จากหนึ่งก็ ชี้ชัดชี้แจงแต่ละข้อว่า นิรโทษกรรมเนี่ย ประโยชน์ส่วนมากใครได้รับ ทำมาเพื่ออะไร แล้วคนที่ ได้รับโทษไปส่วนหนึ่งเนี่ยนิรโทษกรรมเนี่ย เขามาทำยังไงลดโทษยังไงไม่ตรงนี้ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน ถ้าถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ย ถ้ายกโทษอย่างนี้เนี่ยคนที่ทำผิด เริ่มจากวันไหน ถ้าเราคนจนอย่างนี้ไปปล้นธนาคารเนี่ยแล้วก็นิรโทษอย่างนี้มันไม่เกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองนะ ก็ฝากให้รัฐบาลดูแลด้วย ครับผม